สาเหตุที่ทำให้คุณไม่สามารถจดจำภารกิจในพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของคุณเองได้ คำถาม ในเมื่อพวกเรามีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณ แล้วจะมีประโยชน์อะไร ถ้าพวกเราไม่สามารถจดจำพันธสัญญานั้นได้ เพราะหากพวกเราได้รู้ว่าภารกิจของพวกเราคืออะไร ชีวิตของพวกเราก็น่าจะง่ายขึ้นอีกมาก เพราะพวกเราคงไม่มีใครทำผิดอีก และไม่ต้องมาเสียเวลาหลายภพชาติในการพยายามแก้ไขพวกมัน คำตอบ ถ้าพวกคุณจดจำพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของพวกคุณได้ทั้งหมด แล้วพวกคุณจะลงมาเกิดในร่างมนุษย์นี้เพื่ออะไรกัน เพราะหากพวกคุณมาเกิดเพื่อทำตามสิ่งที่พวกคุณตั้งใจที่จะลงมาทำตั้งแต่แรกเท่านั้น และรู้ว่าสิ่งที่จะต้องเผชิญทั้งหมดในชีวิตคืออะไร แล้วมันจะมีประโยชน์อย่างไรต่อพัฒนาการด้านจิตวิญญาณ มันจะมีประโยชน์อะไรกับการนำกฎจักรวาลไปใช้ และการที่มีทางเลือกอิสระ มันจะมีประโยชน์อะไร การที่พวกคุณหลงลืมพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่พวกคุณได้เลือกและระบุรายละเอียดของสิ่งต่างๆไว้เป็นพื้นฐาน และไม่สามารถจดจำผู้แสดงหลักๆทั้งหมด ที่จะมาร่วมแสดงบทบาทต่างๆในชีวิตของพวกคุณได้นั้น ก็เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปที่จะมากับประสบการณ์ของพวกคุณเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องจมอยู่ในทะเลแห่งความสับสนไปตลอดชีวิต เพราะหากใครที่รู้จักเอาใจใส่ต่อคำแนะนำของจิตวิญญาณของตัวเอง ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ไม่ผิดพลาด และเป็นดั่งลูกศรนำทางขนาดใหญ่ ที่คอยกระพริบแสงสว่างให้อยู่ได้แล้วล่ะก็ พวกเขาก็จะสามารถเดินตามเส้นทางนั้นไปได้ ที่มันอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดี แรงบันดาลใจ สัญชาตญาณ และอื่นๆ ซึ่งพวกเขาสามารถตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ เพื่อให้สอดคล้องกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของตัวเองได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะไม่สามารถใช้ทางเลือกอิสระในการเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปได้ เมื่อโอกาสแห่งการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณเปิดขึ้นหรอกนะ เพราะพันธสัญญาทางจิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนตายตัว เพราะมันสามารถยืดหยุ่นได้ เมื่อได้เผชิญกับสถานการณ์อื่นๆที่แตกต่างออกไป และยังสามารถทำให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ใช่การเรียนรู้ซะทีเดียวหรอก แต่มันคือการจดจำในสิ่งที่จิตวิญญาณของพวกคุณรู้อยู่แล้วเท่านั้นเอง